ให้กล้วย
หัว อ่ะก็ให้หัวหัวอาหารไงก็กล้วยไงก็ให้กล้วย
หัวอาหารช้าง
เดียวไงจิ๊กเจี๊ยกเอาคิดแล้วเดียว
หัวหารเออถูก
เออกล้วยไงกับอาหารอาหาร
อาหารช้าง
อาหารช้างโอเค
ได้
โอ้ยดัวน้องหิวแล้วดัว
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเราจะพาไป
ไปค่ะ
ยกไปดิ
ยกไป
อุ้ยนะเอา
เอาเอาดูน้องนุ่งกับเกี่ยวนะให้
มาอีก เอาจับให้ก่อน
อาหารช้าง
จับให้เองเลยใกล้ๆดิก้าวก่อน
ไม่จ่าจ่า
อืม
มามาเธอมาอีก
ไม่ทันแล้ว
หนูกลัว
ถอยถอยว่ะถอยถอยจ้าก่อนเสียงก่อนเสียง
หนูกลัว
ให้มันให้มันหวัดดีก่อน
สวัสดีเกิน
หวัดดีจ้ะเดี๋ยวมันกำลังกินอยู่
สวัสดียังไงมันเต็มปากอยู่
เอา
เอาจ้าก่อนเสียงก่อนเสียงอ่ะเสียงเร็วเร็วเสียงจ้าก่อนเร็วกำลังเต็มปากอยู่อย่าเพิ่งให้มัน เอาเสียงจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนเร็วเสียง
ไม่หนูกินแล้ว
เสียงมาขี้เกียจ
อุ้ย
เออ
เอาไป
เอาไปอะซะ
ป้อนให้กับปากเลยเอา
เอาไปวะซ่า
ป้อนให้กับปากเลย
เข้าไปดิ
ไม่หนูกลัว
หนูกลัว
เนี่ยมันจะเอามือหนูไปทำยังไงเหรอพี่
กัด
อืมตัวนี้ไม่เป็นไร
เอียว ใช่ไหม
ใช่
อืม
ไปยืนใกล้ๆนี่จับ
ไม่ดูดูมันทำตาก่อน
เนี่ยจับยัดใส่ปากมันเนี่ย
โอ้พี่เอียวกินแล้วเนาะไม่เอา
เพียง
มื้อเช้าเดียวเดี๋ยวพี่เอียวดับแนวเลยดิ
ลูกสาวเดียวลูกสาวเดียวทำแนว
เดี๋ยวเอาพี่เอียวถ้าเกิดหนูหนูเป็นอะไรไปเนี่ยหนูเสียใจเด็พ่อด้วยอืมเนาะอืม
ใช่ไหม
ความคิดหนูเนี่ยพูดหนึ่งพูดได้ไปไม่ไม่ติดหลุมไม่ขัดเลย
เอาเอาพี่เอียวกินไหมแล้วพี่เอียวเป็นจิ๊ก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 นะอันนี้น้องกินเยอะไหมเนี่ย
ก็เยอะพอสมควร อันนี้ก็ขอบคุณพี่นุนะครับ ช่อง
วา
เอ่อ
วายุ
วายู
วาย
วายุใช่ไหม
วายุ Channel กล้วย วันนี้ก็
ไหม
หนึ่งตะกร้าเลย
มี มีอีกไหม
มีอีกเยอะแยะหนึ่งตันอ่ะ
ว่าช้างกินเยอะไหม
เยอะ
น้องบอกว่าช้างเยอะมีอีกไหมอาจารย์ผมเขาคิดในใจอ่า
เอา
สงสัยสงสัยว่าท้องช้างอยู่ตรงไหนมองหา
ทิ้งไว้ตรงนั้นก่อน ทิ้งไว้ข้างล่างนี่แหละ
อือหือ
เดี๋ยวเขาก็จะเช็ดของเขาเองไป
นี่
ไป
ไปอีกตัวหนึง
ไปอีกตัวหนึง
อันนี้ชื่ออะไรเหรอพี่
เอ่อแม่พลอย
แม่พลอย
แต่ตัวนี้เราต้องเทไว้นะ
อะไร ทำไมอ่ะ
เออ เดี๋ยวจะบอก
เออเดี๋ยวจะบอก
มันตกฟันใช่ไหม
ไม้
ทำไมต้องเท
เปลี่ยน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 อุปกรณ์
เออ
เปลี่ยนอุปกรณ์ด้วย
เปลี่ยนอุปกรณ์ก่อน เบนมาเบนเบนเบนมาเบนมาเบนแยบลงแยบลงเลยแยบลงแยบลงแยบลงเร็วแยบลงแยบแยบลง
เออ
แยบลง
น้องแก่แล้วนะเนี่ย
เออแยบลงเออ
น้องแก่แล้ว
ไม่แกไม่แกสามสิบเอง
มาใส่ตรงนี้ นี่ใส่ตรงนี้แยบลง เอามาตะกร้ามามาถือ
โอ้ยใช้แรงงาน
เออ
เยอะเลยเนี่ย
เกือบหมดเลยก็ได้
ดูช่างเอี่ยวทรมานสาวนุ่นนะ
เออใช่พี่เยาอ่ะอู้ทำบาปพ่อก็แม่เลี้ยงมาอย่างนี้ไม่เคยให้ออกเดทเลยนั่นน่ะ
เอ้ย
เอาลุกเร็วลุกเอาดำท้ายก่อนดำดำ
พี่เยาไทยน้องไม่ดีเด้อ
ดำเร็วดำ
นู่นดูดูดู
ไม่ไม่เคยให้ออก
ดำลงเยี่ยม
เขาทำดูเขาทำนู่นนู่น
เดท
ดำเร็วดำ
เขาทำนู่นดูดูดู
เออเก่ง
นี่ น่ารักอ่ะ
เอายกหน้ายกยกยกลุกยกยกลุกยก
เออ
เออ แล้วเราก็ถอย
เอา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 โอ้ยมีแถม
เขาแถมเขาแถม
แล้วทำไมต้องถอยอ่ะพี่เหียว
ก็
บอกเขาเลย
เดี๋ยวพี่ไปเอากล้วยก่อนแป๊บหนึ่งมา
เดี๋ยวพี่บอกกล้วยให้ก่อน
ทำไมต้องถอยอ่ะแม่
เราต้องเปลี่ยนอุปกรณ์
ไม่เขาแบบเขาแบบไม่รับใครเลย
เนี่ย
เอาแต่พ่อคนเดียว เพราะเวลาเข้าก็คือต้องเวลาถอยออก
ตัวจริงๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหยียบตัวเนี่ยเนี่ย
ถอยออก เข้าหาช้างทุกเชือกจะไม่จะไม่
เหมือนกัน
จะไม่หันหลังออกนะ ต้องถอยหลังออก ทุกเชือก
อ้าวแล้วเมื่อกี้หนู
หนูไม่เป็นไรเพราะพี่เอี่ยวอยู่
อ๋อ
อืม
โอ้ถ้าเกิดว่าหันหันหลังไปถ้าเผื่อมันวิ่งมาใช่ไหม
เออ ใช่ ถ้าเขาวิ่งมาหาเราเรามองไม่เห็นเขา
ช้างทุกเชือกเขาต้องให้ถอยหลังออกเออให้พ้น
เขาให้ถอยหลังออกทุกเชือกเวลาจะ
เอาน้องกินกล้วยหมดแล้วน้องกินหญ้าแทนอ่ะอีกัด
เดี๋ยวไม่พลอยไปรายต่อไป เด็กดื้อ
ทีนี้
ทำไมอ่าทำไมต้องเอาอันนี้ไปอ่ะ
ทีนี้ทีนี้ ทีนี้ใช้ใช้แรงงาน
มันเป็นเหมือนกันเหรอพี่เหรอ
ใช้แรงงานเด็กกว่าเดิมอีก
ใช่นี่พี่เดียว
หาใช้แต่แรงงานเด็กหน่อยได้เนี่ย
นี่ยังทำไมตัวนั้นน่ากลัว
ตัวนั้นตกมัน
ตัวไหนแม่
ตัวนู้น
ตัวสุดท้ายอ่ะ
ใช่เขาก็ไม่น่ากลัวหรอก
ขับก่อนเร็วขับถวยเสียงมาเสียงมาแล้วเสียง
หนูก็ถ่ายที่นู่นอ่ะถ่ายที่นู่น
เสียงมา
ถ่ายวะของอากีวางไว้เลย
อันไหนว่างอ่ะ
มานี่ วางนี่
อันนี้วางบอก
ว่าโอ้ย น้องตื่น
มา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 
น้องตื่นนั้น
หนูขอโทษ
น้องตื่นแล้ว โอ้
กินครับ
ครับก่อน
ครับก่อนหิวไหมครับ
เออ
จะกินอีกไหมครับ
กิน
กินไหม
กินแล้วครับ
กินไหมครับ กินไหม กินเหรอ
น้องตกใจ
อัน
มาเอาให้ตรงนี้มา
อันโยนให้หรือว่าเอามือให้
นี่ให้มือก็ได้ให้กับมือ
อ๋อเขาขอโทษนะเมื่อกี้เขาไม่ได้ตั้งใจ
เทกองไว้เลยก็ได้เอี่ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไม่เข้าใจกัน เดี๋ยวตกใจกันโดดออกกันไม่ทัน
เห็นไหมสุดโซ่แล้ว
สุดๆแล้วเหรอ
ให้อย่างนั้นแหละสุดโซ่แล้ว
เสือเอ็งก็อย่าทำให้น้องตกใจว่ะ เออ ไปมาแล้วอู้เขาดี
แล้วเกี่ยวอะไรกันเขาให้อาหารช้าง
อย่าเสียงดังน้องตกใจ
อย่าเสียงดังน้องตกใจก็ดีใจ
โอ้มือกล้องก็อยู่ไกลเนาะ มือกล้องกลัวยิ่งกว่าคนให้อาหารอีก
มือ อย่าเลย เอาตรงนี้แหละ
ทำไมหมุนไม่ได้อะ
ตรงนี้เราปลอดภัยสุดแล้วเออ
อ๋อ
เอ็งก็เฮ็ด
กี
เอ็งก็เฮ็ดบาปแม่เนาะ
กินครับ
ครับผม
นั่นน่ะ
ครับผม
ครับอ่ะ ครับอ่ะ
ครับ
อิ่มไหม
เออ
ยัง
ฮะ
ยัง
กินครับ
นู่นนู่นโยนกลับหลังนู่น
อุ้ยยังไม่สุด
เอาได้อยู่
อ่ะ ให้โฟมใหญ่เลย
กินครับ
น้ำมันก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลย สองเดือนกว่าแล้วยังไม่มีวี่แววเลยเหรอลุง
เอาบัง
ค่ะเวลากล้วยหมดรีบบอกเด้อ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เทมาเทมา
เทเทเออ ให้เก็บเอง เออ
ทำไมอะแม่
ฮะ
ทำไมกล้วยหมดต้องรีบบอก
เอาครับสวยก่อนครับสวย ครับสวยเอาครับ
เขาชอบไปทำแบบนั้นมันตกใจ
ครับสวยเอาครับ ครับสวยก่อน
ไม่หรอก
เอาดำดำเอาดำลังเอาดำก่อนดำดำเอาดำดำยังไงดำดำดำก่อน
กล้วย เขาดิ นั่นแหละดำเออ
ให้ดำ
ให้กินเถอะ
เอาโยกหัวโยกหัวโยกเอาโยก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 ฮึบโยกอ่ะ
มันใส่แล้วเอางวงฟาดเลย
โยกโยก โยกโยกอ่ะเออโยกหัวโยกเออโยกโยกหัวเอาโยกฮึบโยกเอายกเอายกยกหน้ายกยกฮึบยกฮึบฮึบ
พอแล้วคนจะกิน
ครับผมก่อนครับกี่ครับ
เหี่ยวก็ใจไม่หยุด
อิ่มยัง
ยัง
ฮะอิ่มยังอิ่มยังครับ
ยัง อีบอกอีลูกยังไม่อิ่มเอา อีก
เอ้ยเอาอีก เอาอีกบอก เอาอีกไหมครับ
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกไหม
เอาอีกหวัดดีก่อนลูกหวัดดีก่อน เอาอีก
เอาอีกไหม
เอาอีกไหม เอาอีกหวัดดีก่อน
ไหนหวัดดียังไงหวัดดียังไง
เออ
เดี๋ยวตอนเย็นให้พี่นุ่นขี่นะ
ตัวไหน
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้แหละ
เดี๋ยวควานมาแล้วขี่ได้
เดี๋ยวควานมาก่อน จะให้นุ่นขี่ตัวนี้
นะคะ
แต่ตัวนี้จะดีกว่า ตัวนั้น
แต่ตัว
ตัวไหน
ตัวตัวถ้าจะขี่ไม่พอต้องใส่แยง
ตัวนั้นอ่ะถ้าได้ขี่มันจะคนละอย่างกัน
ตัวนี้น้องจะขี่นิ่มกว่า
ตัวนี้จะนิ่งกว่าอันนี้เราถือแค่ไม้ไผ่นะเนี่ย ไม้ไผ่เฉยๆอันนี้เราจะนิ่งนิ่งกว่า
หรอ อืม
พอแล้วอย่าคุย
เดี๋ยวถ้าอยู่ด้านล่าง
น้องมันจะกิน
ก็เดินไปก่อนวะ
ยังมันเพิ่งจะกิน
เดินไปก่อนเดินไปก่อน
เดินเดินไปก่อนวะ
เดินไปหันไป หันไปวะ
โอเค ไปแล้ว ให้น้องมาทาง
นู่นมาทางนี้นี่ จับตรงนี้ เดี๋ยวพี่จะอยู่ข้างหลัง จับตรงนี้เออ
ไม่
เขา
เห็นไหมเนี่ย
มานี่มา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 
ไม่ใช่เขาว่าแต่หนูมีกล้วย ก็เมื่อกี้หนูป้อนกล้วย
อ๋อเขาไม่มี
จับไว้ พี่จะลบ
พี่ปอยิ้มหน่อยยิ้มเป็นแข็งเลย
เดี๋ยวหนูกลัว
มันไม่ทำอะไรหรอกสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye เจอกัน
คลิปหน้า
คลิปต่อไป คลิปต่อไปจะทำอะไรเดี๋ยว
พี่ปอบายบายด้วย
ขี่ช้าง
อี
ขี่ช้าง
ขี่ช้าง
เฮ้ย ทำไมเนี่ยอะไรเนี่ย ข้างซ้ายอ่ะ
ทำไม
แต่งงานแล้วเหรอ
ไม่ ซื้อเอง
โอ้ยคือนึกว่าแต่มันที่ไหนได้ซื้อเอง